สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวยเลิศเชิดอันเลิศไปเลยดี คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา ทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมา เอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉัน
สวัสดียามบ่าย มาผ่อนคลายนะคะ
วานทำให้
ผ่อนคลายความทุกข์
คิดปรารถนา
<laughs> มาเติมพลังด้านดีกันนะคะ
ไหนก็ได้พลัน ทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง
สักครู่นะลูกนะ
ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง
สวัสดีทุกท่านจากทั่วโลกเลยนะคะ คุณกำลังอยู่กับเพจ TSW Law of Universe นะคะ
สวยเลิศเชิดอันเลิศอันเลิศชีวิตก็เลยมัน
อ่าโอเค วันนี้มองเห็นได้น้อยลืมไม่ได้ใส่คอนแทคนะคะ สวัสดีครูดินโค้ชอาหมวย คุณกฎจพันธ์ คุณดลชานะคะ อ่า สวัสดีจ้า คุณใบตองจากแอฟริกานะคะ คุณธัญลักษณ์ คุณสิยุนะคะ คุณยิยิทิน สวัสดีคุณดวงใจมาเลเซียด้วย คุณไฉไล คุณรวงทอง โค้ชอาหมวย คุณนุสราโค้ชกิฟต์นะคะ โค้ชอ๋อย คุณนิดกมลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อ่ะ สวัสดีคุณแตงสาด้วยนะคะ แม่หน้าใสหน้าเงามากขอบคุณมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ ลองใช้ดูปรึกษาทิพย์บ้านทิพย์เนาะ อ่า เอาปรึกษาทิพย์บ้านทิพย์มาดูดิลูก
ทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว
กลัวไม่จริง กลัวอดตายแล้วเพราะว่าอายทำกิน มาอัปเดตกันค่ะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้ที่โลกกำลังเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูมาอัปเดตข่าวสารให้พวกเราฟังกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่เรากำลังจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบกหามเนาะ เสียงกล้องไหมคะ หรือว่าเสียงชัดดี โอเคแล้ว คุณหญิงแสงคุณรัตน์คุณปทุมวัน สวัสดีคุณกาญจนาด้วย คุณพิสมัย สวัสดีค่ะ สวัสดีมาดามหนิงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนันทิลา สวัสดีคุณชมพู่ สวัสดีค่ะ
ดูดี กดจักรวาลชงให้มีวัน
สิ่งดีดีและเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด คู่นี้คู่นี้ดีมากๆนะคะ ต้นเหตุของผิวสวยนะคะลองใช้คู่นี้จะรู้เลยว่าผิวคุณความใสไม่ใช่เรื่องยากเนาะกับพฤกษาทิพย์ว่านทิพย์นะคะว่านทิพย์ล้างก่อนพฤกษาตบตามรู้เรื่องเลยนะคะ อ่ะลองใช้กับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ดูอ่ะจ้ะ
เซตนี้ด้วยแม่ เซตนี้ก็ไม่แพ้ใครนะแม่
ก็คือเราใช้ทุกตัวนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเออเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ จ้ะ ปิติสุขแล้ว โอเค มาเดี๋ยวครูมาเริ่มเลยเนาะนะคะเดี๋ยวครูจะได้ <laughs> มาอัปเดตให้พวกเราฟังนะคะว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะตอนนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะวันนี้ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในยุคต่อๆไปที่เรากำลังจะได้พบเจอกันนะคะเป็นยุคที่บังคับให้ทุกคนจะต้อง จะต้อง เขาเรียกว่าเปิดโหมดฉุกเฉินที่มนุษย์ทุกคนจะต้องหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองไปต่อได้รอดได้คือมนุษย์มีโหมดอย่างหนึ่งคือโหมด survival นะคะคือโหมดที่เขาเรียกว่าโหมดเอาตัวรอด ทีนี้ด้วยวิกฤตการณ์ทั้งโรคร้ายโรคโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ธรรมชาติกำลังต้อนมนุษย์นะคะให้ ให้หาวิธีเอาตัวรอดได้นะคะแต่มนุษย์หลายคนก็แพ้ทางแพ้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งกายและใจทำให้บางคนก็ต้องล้มหายตายจากไปบางคนก็หมดเรี่ยวหมดแรงไม่รู้จะทำอะไรนะคะแต่เชื่อไหมคะว่าอีกไม่นานเนี้ยมนุษย์จะต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้ตัวเองอยู่รอด ระยะเวลาไม่นานนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้จะคุณจะเห็นคนหลั่งไหลเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะคนทั่วๆไปเยอะแยะเลยไม่เคยทำก็ต้องทำแล้วเพราะว่าจะไม่รอดแล้วในยุคปัจจุบันนี้ดังนั้นจำนวนคนมหาศาลจะเข้าสู่ หลายๆแพลตฟอร์มหลายๆโซเชียลนะคะเพื่อ สร้างบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดวิวยอดคนดูต่างๆเพื่อ ต้องหาทางรอดแล้วเพราะอยู่แบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว ธุรกิจหน้าร้านปิดตัวลงอย่างไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่และเปิดแล้วจะดีเหมือนเดิมหรือไม่เพราะคนเริ่มคุ้นชินกับ เริ่มคุ้นชินไหมสั่งของทางออนไลน์
ชินละแม่ ต่อให้ไม่สั่งก็ดูค่ะแม่ทุกวัน
เออ เห็นปะคนเริ่มคุ้นชินกับ โลกออนไลน์แม่ค้าจะล้นตลาดขึ้นเยอะนะคะแม่ค้าจะล้นตลาดขึ้นเยอะแม่ค้าจะเข้ามาเยอะมากทีนี้เฮ้ย โลกมันเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องปรับตัวเองด้วยเฮ้ยคนเข้าแน่แล้วทีนี้เราจะทำยังไงดีในเมื่อคนมันจะเข้าเยอะสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อนะคะเรารู้แล้วเทรนด์ของโลกตอนนี้คนยังไงก็เข้าสู่ออนไลน์แน่นอนภายในเดือนสองเดือนถึงสามเดือนนี้เกิดขึ้นแบบมหกรรมคนเข้าสู่คือสมมติดอกฟ้าจักไม่เคยไลฟ์แต่ไม่ไหวแล้วรายได้ไม่พอแล้วจะต้องออกมาไลฟ์สดหรือทำบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนบนโลกออนไลน์นะคะไม่ต้องดูดวงเลยแต่มันเป็นเรื่องจริงที่มนุษย์จะต้องหาวิธีรอดให้ได้แล้ว ในยุคปัจจุบันนี้ถ้าไม่ทำก็คือไม่รอดแล้ว คนจะมองหาธุรกิจที่เข้าสู่โลกออนไลน์และแน่นอนค่ะการเข้าสู่โลกออนไลน์ได้เร็วที่สุดและง่ายที่สุดย่อมหนีไม่พ้นการขายของออนไลน์จริงไหมคะ คนจะเริ่มหาสินค้ามาขายพอแม่ค้าแม่คือเข้าเข้ากันเยอะก็จะมีคนที่เป็นแม่ค้าค่อนข้างเข้ามาเยอะทีนี้แล้วถ้าเกิดคนเข้ามาในโซเชียลแบบนี้เยอะๆเนี่ยหนูจะขายใครขายได้เยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรามีวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมนี่คือสิ่งที่สองวิธีคิดเราต้องมีวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมและคิดต่างในยุคปัจจุบันนี้ที่คนกำลังจะเข้ามาสู่โซเชียลเราต้องเริ่มทำแล้วนะคะที่จะคิดต่าง สร้างความแตกต่างให้กับตัวเราเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องรอแล้วนะคะใครที่บอกว่ารอได้เก็บผักเก็บหญ้าได้หญ้าถางป่าแล้วแต่แต่ครูบอกเลยว่าวิถีชีวิตแบบนั้นอาจจะพอประทังชีวิตเออมีความสุขกินแค่นี้ได้ เออลูกไปเรียนอ่ะเรียนโรงเรียนวัดได้คุณภาพชีวิตที่คุณเลือกสามารถทำได้แต่ถ้าคุณมีแรงอยู่ตอนนี้ทำมันเถอะค่ะ รีบลุกมาสร้างความคิดสร้างความแตกต่างอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเฮ้ยเรียนรู้ซิจัดฉากอยู่บ้านด้วยงบ หนึ่งพัน บาททำยังไงไลฟ์สดจัดแสงยังไงให้สวยมันมีใน YouTube เพื่อพัฒนาความคิดเพราะเราจะต้องเตรียมรับมือกับการเข้ามา ข้อที่สามค่ะแน่นอนค่ะโลกจะหันไปสนใจคนที่ นอกจากการเป็นแบบที่ครูบอกนะคือการคิดต่าง คือเราจะต้องคิดต่าง คิดต่างเช่นสมมุติว่าโลกซื้อแบบนี้อ่ามีคนทำแบบนี้ออกมาแล้วเราจะต้องคิดต่างต่อยอดให้เป็นและเอามาเป็นเรา มีหลายๆคนที่ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนและคิดต่างอย่างสตีฟ จ็อบส์อะค่ะ บอกแบบนี้นะ คือมีคนดูถูกเขาว่าเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยเดี๋ยวก็เจ๊งตอนที่สตีฟ จ็อบส์เปิดตัวขายของครั้งแรกมีคนดูถูกเขาทั่วโลกเลยนะคะว่าเนี่ยเปิดแบบเนี้ยเดี๋ยวก็เจ๊งราคาสูงแบบเนี้ยใครจะไปซื้อขาดทุนแน่นอนปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสตีฟ จ็อบส์บอกว่าเขากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงโลกดังนั้นราคาเนี้ยมันคู่ควรเขาขายราคาแบบที่เขาจะขายปรากฏว่าเขาได้กำไรมากกว่าบางบริษัทที่เปิดมาเป็นสิบปี ช่วงระยะเวลาแป๊บเดียวทำให้บริษัทของสตีฟ จ็อบส์ เป็นรวยระดับโลก นั่นเพราะเราคิดต่างเหมือนกันค่ะถ้าวันนี้หนูยังแบบตั้งหน้าตั้งตาไลฟ์สดเหมือนเดิมโดยไม่ยอมคิดต่างนะจบเลยต่อยอดให้เป็นเฮ้ยตอนนี้ตลาดไปทางไหนตลาดจับกลุ่มตลาดประเทศไทยประเทศไทยชอบแบบไหนเฮ้ยเขาชอบดูอะไรกัน ต้องคิดต่างและทำให้คนรู้จักเราเร็วที่สุดทำให้คนเห็นเรา มันต้อง look ก่อน look L O O K look look คือทำให้เขาเห็นเรา แล้วคุณจะทำยังไงให้เขาเห็นเรา คุณต้องไปไปตัดสินใจว่าคุณจะคิดต่างแล้ว คุณจะมีคอนเซ็ปต์อะไรในการเป็นของคุณ คุณจะไปแนวไหนกับแฟนหรอทำกับข้าวหรอ สอนเต้นหรอ เออ สอนออนไลน์หรอ คุณจะไปทางไหน คุณต้องชัดเจน อืม ชัดเจนที่จะเป็นมัน เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแล้ว คนจะ ไม่ ไม่หยุดในแบบเดิมๆแล้วว่าเขาจะไม่หยุดนิ้วกับคุณอะจะทำยังไงให้คนหยุดนิ้วกับคุณ ภาพลักษณ์ของคุณหรอ การเปลี่ยนแปลงคุณหรอ เอ่อ การ one concept หรอ คุณเห็นไหมคะ ครูยกตัวอย่างครูมัตซีเห็นภาพชัด ครูมัตซีนาบอน occupation occupation เห็นนะ เออ มัตซีนาบอน มัตซีนาบอน I'm a teacher I'm a teacher ใส่เสื้อผ้าหน้าผม รองเท้า คอนเซ็ปต์มา คนหยุดดู เออ มีการเปิดเพลงด้วย การสอนยุคใหม่ มีครูอีกค่ะ ครูที่สอน อ่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนครับตื้อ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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสครูโจครับ สมมตินะ ครูโจครับ ตื้อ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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาดนตรีกับครูโจ นักเรียนเข้ามาแล้วโบกไม้โบกมือทักทายกันเลย โยโย่นี่คือครูสอนนะ เด็กสนุกมากเข้าเร็วมาก มาแล้วครู มาแล้วครู โลกมันเปลี่ยนแล้ว สไตล์เดิมใช้ไม่ได้ผลแล้ว ดังนั้นเราจำเป็นที่นอกจากคิดต่างแล้วนะ ต้องลงมือทำต่างด้วย ต้องรีบสร้างตัวตนด่วนที่สุดเท่าที่จะด่วนได้ เพราะ อีกสามเดือนข้างหน้านี้ คนจะเข้ามาล้นอย่างมหาศาล และ เขาจะเข้าไปสู่แพลตฟอร์มต่างๆ ทุกๆโซเชียลเลย รวมถึงจะไปหาอะไรก็ตามทำที่ลงทุนน้อยแต่ได้ผลตอบแทน แบบที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ คนจะกลัวเรื่องการลงทุน เพราะเงินน้อย วิกฤตด้วย คุณจะเป็นครูให้ความรู้ก็ไปให้ความรู้เลย แต่ปรับเปลี่ยนแนวนิดนึงนำเสนอให้มันดูสนุกสนานมากขึ้น คนก็จะให้ความสนใจทำแบบที่ ที่ เป็นเราและดูมีความสุข เป็นแนว จะให้คำคมยังต้องให้คำคมแบบมีความสุขเลย อันนี้เป็นเป็น key ที่ครูเอาไปสอน วี ไอ พี Super วี ไอ พี นะ แต่ครูเอามาบอกเราด้วย เพราะว่าหลาย ๆ แบรนด์ก็มาติดตามครู ครูก็อยากให้เราปรับตัวตรงนี้ให้ทันนะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนละนะคะ จะการขายแบบเดิมๆอาจจะไม่ได้ผลแล้ว จะทำเป็นรีวิว จะทำเป็นเรื่องเล่ายังต้องดูน่าสนใจเลย แล้วหนูจะหาข้อมูลอย่างนี้ได้ยังไง ไปหาตามโซเชียลต่างๆ YouTube เอ้ย เล่าเรื่องยังไงให้น่าสนใจ รีวิวของยังไงให้ดูน่าใช้ใน Shopee ก็ได้ ไปดูใน TikTok ก็ได้ เลือกก่อนเราเป็นอะไร เราชอบสายอะไร เราชอบรีวิว เราชอบเต้น เราชอบให้คำคม เราชอบให้คำปลอบใจ เราชอบให้กำลังใจคน ชัดเจนไปเลยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ออกมาให้มันเป็นสไตล์เรา อาจจะแบบตีกลองตะลึงตึงโป๊ะ ตะลึงตึงโป๊ะ ตะลึงตึงโป๊ะ ตื่นเช้าขึ้นมาร่าเริงสดใส อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้คือคุณต้องวางคอนเซปต์แล้วมันจะไม่มีแบบว่าทำมั่วแล้วอะ มันหมดเวลามั่วแล้วเพราะคนทุกคนจะเริ่ม create สร้างสรรค์ตัวเขาออกมาแล้ว และถ้าคุณช้าคุณจะทำไม่ทันนี่ครูบอกเทรนของโลกก่อนเลยนะคะเพราะหนีไม่พ้นแน่นอนและต่อให้มีธุรกิจตอนนี้ธุรกิจมีหน้าร้านใครที่ไหวตัวก่อนยอมเจ็บแค่นั้นแต่จบ แต่ถ้าไม่ยอมเจ็บจบไม่จบเจ็บกว่านี้เยอะ คุณยกตัวอย่างเช่นคุณมีคุณเป็นเจ้าของธุรกิจร้านทองด้วยนะคะร้านห้างเพชรทองเยาวราชมงคลเนรมิต ยอดหน้าร้านไม่มีเลยนะคะ ครูบอกเราแบบนี้ยอดทั้งหมดเลยพูดเลยว่ายอดร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะ ยอดหน้าร้าน มาจากออนไลน์เช่นเดียวกันไม่ใช่อยู่ดีเดินเห็นร้านนี้เดินเข้ามาคือคนแถวนี้ไม่ใช่ค่ะ แต่ ยอดมาจากคนที่เห็นเราทางโซเชียลแล้วมาซื้อค่ะ ยอดออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นธุรกิจมีหน้าร้านเตรียมเจ๊งแน่นอน มีค่าจ้างพนักงานเยอะๆแต่งโก้หรูเตรียมตัวขาดทุน และในยุคต่อไปจะเป็นยุคที่เขาเรียกว่าเป็นยุค pre-order ด้วยนะคะที่สินค้า pre-order หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะจะอยู่รอด ปลอดภัย ธุรกิจที่รับเงินก่อนแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าธุรกิจ pre-order รับเงินกำหนดระยะเวลาแล้วก็ส่งของรับเงินกำหนดระยะเวลาแล้วก็ส่งของธุรกิจ pre-order มาแน่นอนนะคะเพราะ โลกยุคต่อไปคนจะกลัวเรื่องการลงทุนดังนั้นเขาจะขายไอเดียออกมาก่อนถ้าโลกซื้อเขาทำถ้าโลกไม่ซื้อเขาไม่ทำ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะคุณโชคดีมากคุณทำ TSW เรามีแพลตฟอร์มมาสินค้าคุณโยนเข้าไปเลยอ่ะไปโพสใน Shopee โน่นนี่นั่นเป็นสินค้า pre-order คุณจะไปโพสตรงไหนก็แล้วแต่คุณ คุณไม่ได้สต็อกเพิ่มแต่คุณขยายช่องทางการตลาดเพิ่มยอดเข้ามาหาคุณนี่คือข้อต่อมาค่ะโลกเปลี่ยนแล้วคุณต้องมองหาช่องทางการตลาดของคุณให้เพิ่มคนเห็นคุณให้เร็วที่สุด เยอะที่สุดมากที่สุดทำให้เขาเกิดการ look คุณเหมือนที่บอก L O O K look มองเห็นคุณและเมื่อเขามองเห็นคุณบ่อยๆซ้ำๆเขาชอบคุณคุณเล่นหยอกกับแฟนแล้วเขาชอบคุณ โลกซื้อคุณเล่นเรื่องการหยอกกับแฟนแกล้งแฟนคุณก็ทำแนวนี้ไปเลยค่ะและเขาจะไลค์คุณไลค์คือชอบ พอเขาเริ่มชอบคุณ และเมื่อคุณนำเสนออะไรก็แล้วแต่เขาจะสัมผัสและอยากมีส่วนร่วมกับคุณเขาเรียกว่า look like touch นะคะ look like touch คือคุณต้องทำให้ตัวเองเป็นที่เห็นให้เร็วที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ขยายช่องทางตัวเองไปให้เร็วคุณจะเป็นสอนแต่งหน้าสอนอะไรทำให้มันดูสร้างสรรค์อย่าทำแบบง่ายๆวางคอนเซปต์นิดนึงมันง่ายมันเป็นเรื่องดีแต่ถ้าวางคอนเซปต์นิดนึงมันจะดีกว่านี้ ดังนั้นต้องรีบขยายช่องทางการตลาดให้เร็วที่สุดเพราะอีกสามเดือนข้างหน้าคนจะเข้ามาแหกกรูกันเข้ามาเลยค่ะและคนจะเข้ามาสู่แพลตฟอร์ม TSW ของเราคือแพลตฟอร์มที่รวมคนที่กินใช้หรือคนที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือคนที่ต้องการขยายระบบไม่ว่าจะเป็นสินค้าดิจิตอลสินค้าความเชื่อผลิตภัณฑ์สกินแคร์อาหารเสริม เรา co กับสินค้าอีกหน่อยอาจจะ co กับการท่องเที่ยวด้วยนะคะเจ้าของโรงแรมก็มีลูกศิษย์หลายคนอยู่นะคะเอาสิเอามาเที่ยวโรงแรมนี้ได้ส่วนลด คุณเอาไปแชร์ลิงก์เพื่อนเพื่อนมาเที่ยวคุณได้เงินเข้ากระเป๋าเฉยเลยนะคะเรากำลัง คิดหาอยู่ว่าจะทำยังไงการทำ TSW คือการรวบรวมข้อมูล Big Data ของผู้คนที่เขากินเขาใช้อะไร อีกหน่อยเราจะทำสถิติออกมาว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคุณขายอะไรดีจริงๆคุณรู้ตัวอยู่แล้วอะไรขายดีจริงนะคะแล้วคุณก็มุ่งไปทางนั้นเลยเคยทำแบบสำรวจไหมหลายๆคนขายของทำแบบสำรวจไหมอะไรขายดี ของครูเหรอคะสินค้าอันดับหนึ่งเหรอขายดีจะเป็นอาหารเสริมรองลงมาเป็นสินค้าความเชื่อ แล้วก็สกินแคร์ แล้วก็ดิจิตอลแต่ตอนนี้กำลังจะวางดิจิตอลให้มันไปไกลเพราะว่าอีกหน่อยคนต้องใช้ค่ะจิตลิงก์ เดี๋ยวคนเข้ามาโซเชียลใหม่ๆนะจะต้องมีจิตลิงก์เพราะมันสะดวกสบายคุณเอาจิตลิงก์วางหน้า Facebook คนอยากรู้จักคุณจะไปติดตามคุณทางโซเชียลต่างๆคุณโยนจิตลิงก์ไปเลยค่ะเขาติดตามคุณได้ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้ง YouTube คุณจะรีวิวสินคงสินค้าอะไรคุณเก็บไว้ในจิตลิงก์ได้หมดเลยโยนลิงก์เดียวรู้เรื่อง อยากให้แนะนำสินค้าคุณทำคลิปแนะนำสินค้าใส่ไว้ในจิตลิงก์จบคุณไม่ต้องพูดซ้ำทำงานง่าย สินค้าดิจิตอลมาแน่นอน ดังนั้น TSW คือแพลตฟอร์มที่รวม Big Data จำนวนคนให้เข้ามาหาเราดังนั้นตรงเลยกับเทรนเราไม่ใช่แค่การขายของออนไลน์ไม่งั้นเราจะเปิดร้านทองร้านเพชรทำไมเพราะเราทำแพลตฟอร์ม และอีกหน่อยเราอาจจะมีสินค้า co มาเช่นคนนี้ขายอ่าน้ำ น้ำที่กินแล้วไม่อ้วนอ่าเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำสมุนไพรอ่ากินแล้วไม่อ้วน
ลูกสำรองอะแม่
อ่าน้ำต่างๆนั่นแหละไม่จะเป็นจะเป็นน้ำแกงอวยน้ำมะตูมพุทราจีนแต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะใส่เป็นหญ้าหวานเออน้ำตาลแบบเนี้ยแล้วเรามาโคกับเขาคุณขายได้คุณได้ส่วนแบ่งหมดเลยคุณเอาไปขายส่งที่ไหนเรื่องของคุณ
น้ำน้ำตะไคร้
แต่คุณได้ส่วนแบ่งหมดเลยทุกการสั่งซื้อ อีกหน่อยเราจะมีคนมาจอยกับเราเดี๋ยวจะมีคนมาขอจอยกับเราเพราะว่าเราสะสมฐานคนเพิ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะทั่วโลก กำลังจะจับตลาด อาหรับด้วยอาหรับเอมิเรตนะคะจะจับตลาดอาหรับด้วยอาหรับชอบอะไรอินเดียชอบอะไรศึกษาก่อนตอนนี้ต้องมีเอ้ย eBay Amazon ไปหรือยัง ใครที่มัวแต่รอแพลตฟอร์มเดิมๆใช้ไม่ได้ผลแล้วนะคะเพราะว่าอีกสามเดือนนี้ครูต้องบอกว่าเหมือนคุณเริ่มต้นหนึ่งใหม่เลยนะถ้าคุณไม่เตรียมตัว คุณยังทำแบบเดิมๆเดิมๆเดิมๆเชื่อไหมคะอีกสามเดือนข้างหน้าคุณจะถอยหลังทันทีเลยแค่คุณไม่ทำอะไรอ่ะคุณถอยหลังเลยนะเพราะว่า คนจะโหมเข้ามามากเพราะเขาจะไม่มีกินกันแล้วและมนุษย์จะเปิดโหมด survival คือการรักษาตัวเองคือกูต้องรอดกูต้องเอาชีวิตรอดทุกคนจะออกมาขายของหมดเลย TSW ของเราแม้เขาไม่มีทุนเขาเอาสินค้าไปนำเสนอ มียอดสั่งซื้อเข้ามาเขาได้กำไรแล้วกำไรเต็มๆแม้ไม่มีทุน เห็นปะ เขาจะไปแปะลิงก์ที่ไหนก็ได้สอนเขามีลิงก์จิตลิงก์นิดนึงเออตรงนั้นแปะตรงนี้ฝากนิดนึงนะคะนู่นนี่นั่นพี่น่ารักจังเลยค่ะถ้าเกิดว่าเออต้องการไม่รู้ตอนนี้คุณมีหน้าที่ไปทำยังไงก็ได้ให้คนเห็นคุณ ซึ่งครูออกมาหลายโซเชียลเพื่อมาบอกพวกเรามาประชาสัมพันธ์ให้กับเราทุกคนว่าอีกหน่อยโลกจะเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วนะรู้ก่อนปังก่อนคุณยังไม่ปรับตัวเสื้อผ้าหน้าผมการเป็นของคุณตอนนี้คุณจะมาทำแบบว่าแค่ไลฟ์สดกะโหลกกะลาคุณรอนะคะอีกสามเดือนข้างหน้าคนมาไลฟ์สดเหมือนคุณคุณจะกลายเป็น basic ไปเลย ถ้าเกิดว่าคนใหม่ๆคุณเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ขายใช้กล้องไลฟ์สดกล้องใหญ่หมดเลยเนาะฉากเฉิกสวยขายเสื้อผ้ายังฉากเฉิกสวยอลังการ
ใช่ ใช่แม่
คือเขาทุ่มทุนไปเลย
เขาลงทุนมากเลยแม่ใช่
เขาลงทุนกันหมดแล้วตอนเนี้ยเออแต่ใครที่ไม่ลงทุนให้ตัวเองคือถ้าคุณจะสร้างอาชีพอยู่ที่บ้านคุณต้องลงทุนแล้วนะเสื้อผ้าหน้าผมคุณนี่คือคือเป็นใบเบิกทางกับคุณแล้วนะว่าคนจะสนใจคุณหรือเปล่า
จริงแม่การแข่งขันสูงมากเสื้อผ้าขายตัวละร้อยเก้าเก้าแต่แบบฉากเกินแล้วนะแม่
ใช่ อลังการเออคือตอนนี้มัน
ใช่ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนเขาต้องสร้างจุดเด่นให้เขาแล้วไงถ้าเกิดคุณยังมามัวทำแบบเดิมๆต่อเดิมๆต่อคุณตายแน่เลย search ก่อนลูกตอนนี้เรายังมีเวลาไป search YouTube วิธีทำฉากไลฟ์สดให้สวยวิธีวิธีทำฉากถ่ายรูปอยู่บ้านให้สวยงบไม่เกินพันหนึ่งอย่างเงี้ยมันมีมันมีสอนใน YouTube จริงๆเอาเวลาไปต้องไปใส่ใจตรงนี้แล้วนะเราจะมาไลฟ์แบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะลูก ไม่งั้นหนูแย่แน่เลย หนูแย่แน่เลยลูกเพราะอีกสามเดือนโลกจะเปลี่ยนแล้วหนูยังมัว Facebook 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 อยู่งั้นเอ้ายอดมันไม่มาจาก Facebook ลองไปซื้อไปศึกษาสิลูก eBay Amazon เขาเอาสินค้าลงขายยังไงลองลงคอร์สเรียนสิลูก มันต้องขยายจำนวนคนแล้วเราจะมานั่งรอลูกค้ามาซื้อเราอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะอีกสามเดือนข้างหน้าผู้ค้าจะเข้ามาเยอะกว่า ผู้ซื้อ แต่ของเราโชคดีเป็นแพลตฟอร์มค่ะซึ่งสินค้าแบรนด์อื่นๆอีกหน่อยอาจจะมา co กับแพลตฟอร์มของเราเพราะอีกหน่อยการแข่งขันทุกอย่างจะเข้ามาเยอะมาก พ่อค้าแม่ขายจะ ออกมากันเป็นดอกเห็ดเลยจะมีคำว่าเจ้าของแบรนด์เยอะมาก และก็คนตายเยอะมากในเรื่องของไม่ใช่ตายในโลกนะตายเพราะว่า แม่ค้าชนกันตายแต่ไม่ได้มีจุดเด่นแต่เราโชคดีค่ะเราสร้างพื้นฐานของ TSW ไว้ดีคือวิธีคิดเข้มแข็งดังนั้นพอวิธีคิดเข้มแข็งเนี่ยเวลาเราคือเราด้วยความมีการตลาดเหนือมนุษย์เนาะเราก็จะ strong และไปได้ง่ายและเราปรับตัวได้ไวแค่ TSW ของเราพยายามปรับตัวให้เร็วนิดนึงเออทำไงให้คนเห็นเรากำไรมีเยอะแล้วเฮ้ยเอาลองไปยิง ad เพื่อเพิ่มช่องทางให้คนเห็นเราซิเฮ้ยเราไป TikTok ด้วยดีเปล่าเฮ้ยเราไปลองศึกษาซิโพส ไอ จี ยังไงให้ปังเฮ้ยเราต้องทำแล้วนะยุคปัจจุบันคุณต้องรีบทำก่อนคนอื่นอย่ารอสามเดือนข้างหน้าตุลาคมคุณรอดูได้เลยค่ะจะมีคนที่แบบอดอยาก เยอะ คนตกงานเพียบธุรกิจเจ๊งระนาวเศรษฐกิจจะไปยิ่งกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดอีกสามเดือนข้างหน้าภายในสามเดือนข้างหน้าโควิดยังไม่จบจะมีคนที่แบบ แทบจะไม่มีกินเลย ส่วนคนรวยก็จะรวยรวยรวยคนที่มองเห็นโอกาสก็จะรอดค่ะ คนที่มองเห็นโอกาสนะไม่ว่าตอนนี้คุณจะรวยหรือจนคุณสามารถสร้างโอกาสตอนนี้อย่าปล่อยให้โลกและโรคหยุดยั้งคุณ อย่าปล่อยให้โลกและโรคหยุดยั้งคุณอย่าปล่อยให้สามีข้างๆมาบอกคุณว่าก็ปลูกผักปลูกหญ้าก็พออีกหน่อยแม้แต่ผักแต่หญ้า ปลูกก็ใช่ว่าจะขึ้น หรือแค่พอมีพอกินเลี้ยงกบเลี้ยงอึ่งกิน การศึกษาลูกคุณล่ะคะแล้วถ้าเกิดคุณสองคนตายพร้อมกันล่ะคะลูกคุณพ่อแม่คุณล่ะคะ ต้องเลี้ยงกบเลี้ยงอึ่งต่อคุณล่ะคะ เอาแค่นั้นใช่ไหมคะชีวิตไหนๆได้เจอทางลัดขนาดนี้ ใครเขาสบายใจให้เขาทำแบบนั้นแต่ใครที่รู้สึกว่าไม่ได้แล้วโลกมันบังคับฉันแล้วคุณต้องรีบตัดสินใจแล้วนะ อยู่อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะลูกโอเคไหมคะดังนั้นรอไม่ได้ค่ะสร้างพลังและรีบขึ้นมาเฮ้ยศึกษาคลิปวันนี้เดี๋ยวลองจัดฉากซินั่งศึกษาคลิปเออเดี๋ยวฉันไปซื้อผ้าสั่งทางออนไลน์งบเท่าไหร่โอ้ไม่เกินพันโอเคฉันทำเฮ้ยถ่ายรูปสินค้ายังไงให้ดูสวย search ทำอยู่บ้านเชื่อแม่ มันเป็นช่องทางเดียวที่ทำให้คุณมีรายได้เร็วที่สุดดังนั้นคุณต้องใส่ใจและสร้างมูลค่าให้กับมันคนที่มีคุณค่าคือคนที่สร้างคุณค่าค่ะคนที่มีคุณค่าไม่ใช่นอนแก้ผ้าแล้วอยู่เฉยๆแล้วบอกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่ใช่ค่ะคุณค่าอาจจะมองไม่เห็นแต่ข้างในหนูรู้ว่าตัวหนูมีคุณค่าคือคนที่ไม่มีคุณค่าค่ะคือคนที่ปากดีแต่ไม่มีผลลัพธ์ค่ะ ถ้าคุณมีคุณค่าจริงๆคุณสร้างมูลค่าได้ค่ะคนที่มีคุณค่าสร้างมูลค่าได้เสมอคนที่มีมูลค่าคือคนที่สร้างรายได้ได้เสมอค่ะ ดูแลครอบครัวได้อย่างดีด้วยพ่อแม่ไม่ต้องทำงานแล้วนั่นคือคนมีคุณค่าค่ะ แต่ถ้าคนที่กูสบายคนเดียวแต่พ่อแม่กูยังลำบากอยู่ครูไม่ได้เรียกคนกลุ่มนี้ว่ามีคุณค่านะคะ ครูเรียกเขาว่าคนที่ฆ่าเวลาไปวันๆโอเคไหมคะถ้าวันนี้หันไปมองพ่อหันไปมองแม่พ่อแม่ยังทำงานงกงกงกอยู่และเราแม่งนอนดีดดือดมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงลูก ไม่ใช่ละค่ะ รีบค่ะเวลามีน้อยใช้สอยประหยัดนะคะการที่ครูพูดและคุณลุกขึ้นมา ครูไม่ได้ได้อะไรกับคุณ ครอบครัวคุณได้และตัวคุณได้นะคะฉลาดนะคะว่าสิ่งที่ครูบอกเพื่ออะไร เพราะครูเห็นมาเยอะนะคะพอสุดท้ายสามเดือนนี้คุณจะล่วงหรือรอดคุณต้องเป็นคนตัดสินใจ TSW ของเรามีวิธีคิดสอนคุณหมดถ้าวิธีคิดคุณเข้มแข็งไม่ว่าเจออะไรคุณจะไปต่อได้เรียนค่ะปริยะหนึ่งปริยะสองสอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริง จับมือขายจับมือขยายและที่สำคัญค่ะสิบหกหลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์ไปเอาสัมมาอาชีพค่ะ ไปเอาสัมมาอาชีพค่ะ มีอย่างเดียวที่จะช่วยคุณได้ตอนนี้คือตัวคุณค่ะคุณต้องช่วยตัวเองค่ะโอเคไหมคะอ่ะ ลุยนะสู้นะสู้เอาให้มวลเดียวจบเลยปีนี้นะคะถ้าคุณสิตาทำได้เราทำได้สะสมสะสมจนขึ้น วี ไอ พี Super วี ไอ พี ไปเรียนกับครูนะคะตอนนี้คนที่เป็น วี ไอ พี Super วี ไอ พี ได้รับสิทธิ์ฝังลูกฝังรอยด้วยหกสิบสองวันรีบเข้ามานะคะดังนั้นวันนี้เราคือคนเลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือก อย่าให้การฟังมันแค่ฟังไปวันๆแต่ให้การฟังนี้มันทรงคุณค่าด้วยการเอาไปลงมือทำนะลูกนะอ่ะก่อนจากกันไปวันนี้เดี๋ยวเรานั่งสมาธิกัน หน่อยหนึ่งนะคะอ่ะ ห้านาทีค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรัก จักรวาล
อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะคะ ขอผลบุญนี้ส่งผลให้พวกเราทุกคนเจริญรุ่งเรืองสำเร็จทางโลกและสำเร็จทางธรรมไปด้วยกันจนกว่าเจอกันใหม่เดย์หน้า สวัสดีค่ะ